สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับ foraomor ใน map Toilet Tower Defense อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะนี้ตื้อๆตันๆกับ
ช่วง
Toilet มากทุกคนไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นอกจากทำมาหากินนะคะ แต่วันนี้ก็ขออนุญาตมาจับตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วมาจัดทีมนะคะ
และวันนี้
ในทีมสีชมพู
อู
อะไรที่เป็นสีชมพูก็จับใส่ลงไปช่วงนี้อากาศร้อนมากขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะจ๊ะอย่าไปเดินตากแดดเดี๋ยวดำเมี่ยมจ้ะคนไหนที่ถามว่านี่ใช่เสียงจริงหรือไหมแหมทำอย่างก็ไม่รู้ว่าใช่เครื่องดัดเสียงให้ใช้เสียงจริงเลยเดี๋ยวตกกระจายว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทีมสีชมพูจะทำหน้าที่ได้ดีไหมสำหรับ
อู ช่วย ส่วนเพื่อนๆอยาก เป็น
map หลังจากนี้เหมือนเดิมค่ะ
ดีเซอร์
ASMR ล้วนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง foraomor โฟมกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยฮีฮีฮี ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ช่อง foraomor ไว้นะคะ